อ่ะ
ป้าแดงยังไม่โดนเลย
มีหัวจอนค่ะตุ๊กตาอยู่
มาวอนอย่างนี้นะ
มีหัวจอนค่ะตุ๊กตาอยู่ด้านหลังไปโดนไป ฉันจะติด ใครเป็น
ป้าแดงโดน
มาส่งสองทางก็ได้ทางไหน
อ่ะ
อีมอซอนค่ะตุ๊กตาอยู่ด้านหลัง ไปโดนไปเด้ฉันจะตี
ลงไปโดน
ของวิติม
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เป็นก็คือต้องทำอีมอนซอนค่ะเลื่อนอีมอนซอนค่ะตุ๊กตาอยู่ด้านหลังมา อีมอนซอน
ไหนคนนี้อ่ะ
ค่ะไปสิสมุยอีมอนซอนค่ะตุ๊กตา
ไปสิไปสิ ไปสิไปสิ
อยู่ด้านหลัง
ไปสิไปสิไปสิ
ไป ไหนดีฉันจะตี อติม
ยังไงนะยังไงนะ
มอนซอนค่ะตุ๊กตาอยู่ด้านหลัง
โอ้ยจะ
ไปโดนไปที่
โอ๊ย อย่าโยนมันตกลูกเดี๋ยวเพื่อนสกปรก
ฉันจะตี โกนเธอ เล่นกันอาทิตย์กันไว้ใครถึงอาทิตย์คนนั้นชนะก็ได้ตัวนี้ไป
อืม
ตัวอะไร
อืม มะงอเอาควาย
ค่ะ
มัว
ถึงนี่แหละ
ควายหรือวัว
งัว
วัว
ถึง
ก็ที่น้องไปเอามาวันเด็กไงเขาบอกงัว
อ๋อถ้าเกิดดูมันก็มีสีดำๆอยู่ตรงนี้
อืม
มา มาสลับกัน นี้ชุบมา เดี๋ยวค่อยกินขนมหยุดก่อนหยุดกินก่อน
จะกินก่อน
มา ให้เปแบบนี้ นะเอาเร็ว
อันนี้ อายุ
แล้วก็เฮ้ยไม่ได้สิการแสดงอยู่
อ่ะ
การแสดงอยู่แล้วก็ไม่ตี
อ่ะ
อ่าใครจันทร์
ไหนอ่ะ
ไปอังคาร
คานอ่ะ
พุธ
พฤหัส
พฤหัสศุกร์
เสา
เสาร์ อาทิตย์ป้าแดงชนะ
<laughs>
อ่ะป้าแดงส่งเลย
ส่งไปก่อน
ไม่ป้าแดงถ้าให้จับคนให้ปิดตาจากนั้นป้าแดงก็จำแบบนี้แล้วก็ให้คนชี้แน่ว่าโดนใครมาปิด
ว่าแดงจะให้เริ่มจากตรงไหนอ่ะ
อ๋อ
ตา
อ่ะปิดตาปิดตรงนี้ไหม
ไม่ได้ต้องหลับตา
ก็ตัวปิดตาอยู่ก็ให้ป้าแดงจิ้มแบบนี้จากนั้นก็คือโหวตแบบนี้เลยโหวตกันสามคนเลย
แล้วทำไมหมวกมันดำแป๊บนึงแป๊บนึง
มาป้าแดงไม่ต้องปิดตา มาปิดตา
ปิดอย่างเงี้ย ไปยังไงอ่ะไปยังไง
เอาออกสิป้าแดงเอาเปิดตาได้โบ
ให้ทายว่าหมีอยู่ที่ใครเหรอ
เออโบนคนนี้นะคะเอาคนใครคนใครเอาโบน
ยังไงเดี๋ยวก่อน
ชี้ว่าหมีอยู่ที่ใครเมื่อกี้ป้าแดงเอาหมีวางไว้ที่ใคร
อ๋อคนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะจีป้าแดง
อ้าว
<laughs>
ที่คนนี้
เฉลย ผิดหมดอยู่ที่พี่ติม
มา ได้อยู่กับป้าแดงด้วยมา อ่ะ มาเราเป็นอาปิดตาสามคนเนี่ยปิดตา
ป้าแดงปิดตา
ปิดตาด้วยป้าแดง
ป้าแดงปิดแล้ว
เฮ้ยคนขี้โกงมีคนขี้โกงอย่าคนขี้โกง
มีคนติดต่างหากอย่างนี้ใช่ไหม
เร็วๆ
เริ่ม
เปิดตาได้
อ้าวหมีอยู่ที่ใคร
เอาชี้เลยห้ามชี้ฉันไม่ได้เพราะฉันเป็นคนแปะ เอาเร็วๆป้าแดงชี้ใครป้าแดง
งง
สลับกันไป
อาชีพคนนี้
ผิด
พี่หมดเลยคนนี้
หมีอยู่ที่ป้าตุ๊ก
อ่า อ่าปิดตา
ป้าตุ๊กเอาไว้ที่ใครก็ได้ปิดตา อ่าเปิดตาชี้อยู่ที่ใคร ถูกอยู่ที่พี่ตัง
ติดแค่เนี้ย
<laughs>
อ่าเอาเร็วๆสามคนนี้ปิดตา
อ่าชี้ อยู่ที่ใคร
นี่
อยู่ที่พี่ติมถูกต้อง
ไม่กินแต่แบบนี้
อ๋อเหรออยู่ที่ใครอ่ะ
แต่โหแต่นานเกินเขาไม่แต่นิดเดียว
เอาเล่นอย่างอื่นบ้างเปลี่ยนอย่างอื่น
เอาปิดตา ปิดตา เปิดตาได้ ชี้เลย
ถูกต้องอยู่ที่ป้าแดง
คนนี้แอบดูอ่ะคนนี้แอบดู
อ้าว
คนนี้แอบดูอ่ะ อ่ะใบแดง